สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอัจฉริยะบอกใบ้1 ใน 5 คนบนเรือที่มีคราบเลือดแตงโมบนเสื้อผ้านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์หนึ่งในบุคคลที่ตามหาความจริงเกี่ยวกับคดีแตงโมพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดได้อ้างว่ามีภาพคนบนเรือถือมีดพกเอาไว้และอีกประเด็นที่นายอัจฉริยะได้เผยต่อว่าได้ข้อมูลจากหน่วยงานรัฐพบว่ามีการตรวจพบคราบเลือดของแตงโมบนเสื้อผ้าของ1 ใน 5 ของผู้ต้องหาในคดีนี้และพบ2จุดซึ่ง DNA ตรงกับแตงโมไม่ขอเอ่ยชื่อไม่บอกเพศแต่เป็นคนที่พูดเก่งและไม่รู้ว่าพนักงานสอบสวนได้ลงเรื่องนี้ในสำนวนหรือไม่อย่างไรก็ตามจากเรื่องราวดังกล่าวคงต้องรอติดตามกับคดีของนักแสดงสาวแตงโมนิดาอีกครั้งว่าจะมีบทสรุปจบลงอย่างไรกันแน่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ